มาครับทุกคนมาอีกแล้วนะครับที่ดินเจ้าของต้องการขายเองนะครับเจ้าของทักมาส่วนตัวนะครับขายที่ดินไม่ค่อยเป็นนะครับก็ฝากคนโน้นคนนี้ขายก็ไม่รู้ว่าจะได้ขายเมื่อไหร่เนาะก็เขาเลยต้องการให้ผมมาช่วยเนาะช่วยรีวิวนะผมรีวิวให้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ไม่คิดค่านายหน้าด้วยนะครับสำหรับเชียงใหม่นะสำหรับเชียงใหม่ตัวรอบใกล้ๆเมืองเนาะสำหรับถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลเนี่ยก็มีอาจจะมีค่าเดินทางนิดหน่อยนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ย คนเดือดร้อนนะครับคนเดือดร้อนคนต้องการใช้เงินนะผมเข้าใจเลยนะครับว่าคนที่ขายที่ดินถ้าเป็นชาวบ้านนะเขาต้องการขายเนี่ยทุกคนต้องการใช้เงินแน่นอนนะครับแล้วพอเกิดการเอาไปปั่นราคาราคาไม่นิ่งอะไรแบบเนี้ย โลกมันแคบลงเนาะ คนซื้อเนี่ยเขาฉลาดขึ้นนะครับถ้าเจอแบบนี้บางทีคนซื้อก็ถอยเลยนะอ่าที่ดินแปลงข้างหลังนี้ก็เช่นกันนะครับเจ้าของก็อยากขายมากเลยนะครับก็ถ้าใครคนซื้อคนไหนนะครับติดต่อมานะนายทุนคนไหนติดต่อมาผมก็จะให้คุยกับเจ้าของโดยตรงเลยนะเป็นราคาเจ้าของอยู่แล้วนะที่ผมโพสต์ไปหรือที่ผมทำรีวิวให้เนี่ยคือราคาเจ้าของอยู่แล้วแล้วพอได้คุยส่วนตัวก็ไปต่อรองกันเองส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะครับเพราะว่าผมช่วยอย่างเดียวนะผมช่วยอย่างเดียวที่ดินแปลงข้างหลังนี้นะครับเนื้อที่เจ็ดสิบห้าตารางวานะครับหน้าที่ดินกว้าง แค่สิบเมตรนะครับสิบเมตรเนี่ยทำอะไรได้บ้างก็ทำบ้านนะครับหรือจะซื้อเก็บไว้นะครับปลูกเป็นเอาไว้ปลูกผักปลูกอะไรได้นะครับ เจ็ดสิบกว่าตารางวาเนี่ยก็ถือว่าไม่ไม่น้อยไม่มากนะครับก็เป็นสเกลที่เป็นถ้าสร้างบ้านก็ถือว่าหลังพอสมควรนะหลังพอสมควรแต่ด้วยความที่หน้ากว้างสิบเมตรเนี่ยมันต้องอาศัยการออกแบบอยู่พอสมควรนะครับหรือบางคนอาจจะซื้อเพื่อที่จะทำบ้านขายก็ได้นะครับยังไงก็ไปกดต้นทุนดูนะครับอบอกราคาขายก่อนเนาะราคาขายแปลงนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ คุยราคากันได้นะคุยตรงกับเจ้าของเลยนะครับก็จะตกอยู่ตารางวาละแค่ เจ็ดพันสามร้อย บาทแค่นั้นนะครับถัวเฉลี่ยอยู่ที่ตารางวาละแค่ เจ็ดพัน นะครับถ้าเราเราลองไปคุยราคากันเองนะ ลองลองไปคุยราคากันเองนะตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าซอยช่างเคิงซอยสี่นะครับ จากตรงนี้ไปถึงหน้าปากซอยนะแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะหน้าปากซอยเป็นอะไรหน้าปากซอยเนี่ย เป็นถนนนะครับถนน สายต้นยางนะถนนต้นยางนะสารภีต้นยางนะครับตรงนี้เขาเป็นอำเภอสารภีเนาะจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าจะเดินทางมาให้สะดวกนะผมว่ามาทางเส้นซุปเปอร์นะครับมาเส้นซุปเปอร์ไฮเวย์นะก็จะเข้ามาจากเส้นซุปเปอร์สายเชียงใหม่ลำปางเนี่ยเข้ามาเพียงหนึ่งกิโลครึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็จากไทยวัสดุนะครับจากไทยวัสดุ เส้นเชียงใหม่ลำปางเนี่ยก็มาเพียงสี่กิโลแค่นั้นนะครับก็จะถึงที่แปลงนี้นะแต่ข้างในจะเป็นยังไงนะจะต่ำกว่าถนนแค่ไหนนะเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างในจนสุดที่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับมาตามมาเลย อ่ะ นะเดี๋ยวผมอธิบายข้างหน้าที่ก่อนนะ หน้าที่ดินนะครับตรงนี้ที่เห็นนะคือสิบเมตรนะครับหน้าที่ดินกว้างสิบเมตรนะครับ ตัวซ้ายมือนี้นะที่ดินเขาเนี่ยจะติดกับอ่าเป็นบ้านพักนะครับบ้านพักของพยาบาล โรงพยาบาลสารภีเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นย่านชุมชนนะครับ รอบบริเวณนะครับ รอบบริเวณจะเป็นบ้านคนทั้งนั้นเลยนะครับ จะมีแค่ข้างเคียงฝั่งซ้ายนะที่จะติดกับสวนนะ จะติดกับสวนลำไยนะครับ ส่วนตัวถนนนะครับ ตัวถนน ถนนหน้าที่ดินเนี่ยติดถนนลาดยางนะ เป็นตรงนี้เขาเรียกว่าซอยช่างเคิงซอยสี่นะครับ ห่างจากปากซอยเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ เดินไปก็ยังได้เลยนะครับ และส่วนข้างหน้าปากซอยเนี่ยจะมีเป็นวัดสารภีนะครับ แล้วก็ตัวถนนนะ ถนนหน้าที่กว้างสี่เมตรนะครับ ตัวถนนเนี่ยกว้างสี่เมตรก็จริงนะครับ แต่ว่ามันมีไหล่ถนนเนาะออกไปอีกนะ รวมๆกันก็น่าจะกว้างประมาณหกเมตรนะครับ ถนน แต่ตัวเนื้อถนนที่มันเป็นลาดยางนะของมันก็จะมีอยู่แค่สี่เมตรนะครับ รถค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะครับ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ คนเลิกเรียนเลิกงานนะครับ ก็น่าจะมีรถพลุกพล่านอยู่พอสมควรนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของชุมชนเปี่ยวนะ ตรงนี้ไม่เปี่ยวแน่นอนนะครับ โอเค ตัวลักษณะที่ดินนะครับ ดูจาก ดูจากข้างหน้าที่ดินนะครับ จากถนนนะ วัดลงไปนะ เดี๋ยวผมไปยืนข้างในนะครับ อ่า ตามผมมา อ่า คนไหนมีทุนนะ หรือว่าทำจะทำบ้านนะครับ จะทำบ้านนะครับ ห้าแสนห้าเนี่ยตกวาละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ ไปกดราคาต่อรองกันเองนะครับ ก็พอจะทำบ้านขายได้อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ไกลเมืองมากนะครับ ถ้ามาทางซูเปอร์ก็จะเดินทางง่ายเลยนะครับ เดินทางง่ายเลย ก็จากซูเปอร์มาแค่โลครึ่งเท่านั้นนะครับ อ่า โอเค ผมมายืนในที่แล้วนะครับ ที่ดินนะ ต่ำกว่าถนนนะ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคน worry นะ เรื่องถมนะ ก็ถมนะ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ส่วนมันจะมีสภาพนะนะอ่า เดี๋ยวดูตามผมเลยนะ ดูตามผมเลย สภาพก็จะเป็น คล้ายๆลำเหมืองนะ แต่ มันเป็นอ่าที่ดินที่ เป็นเนื้อที่ดินนะครับ ไม่ใช่เป็นลำเหมืองนะ ก็สามารถถมทับไปได้เลยนะครับ ถมทับไปได้เลย เดี๋ยวผมขอส่องดูนะว่าน้ำลึกไหมนะ อ๋อ น้ำไม่ลึกนะครับ เป็นแค่เป็นน้ำขัง หน่อยๆนะครับ ก็อาจจะต้อง ถมนะ ถม เทคนิคเวลาผมทำโครงการนะครับ หลายโครงการทำเทคนิคนี้นะ นี่ผมแชร์ให้ฟังนะ อาจจะ หลายคนอาจจะไม่รู้นะ ค่าถมดินมันค่อนข้างหนักอยู่ พอสมควรนะครับสำหรับบางคนเนาะ มันจะไปเพิ่มต้นทุนให้ที่ดินนะ ถ้าเกิดว่าหลายโครงการเนี่ย ที่เขาไม่อยากจะถมดินเยอะนะครับ เขาจะ ทำการ ขุดนะฮะ ขุดทำเลคหรือทำบ่อน้ำนะครับในที่นะครับ ทำเป็น เหมือนเป็นบ่อพักน้ำนะครับ ก็แต่งแลนด์สเคปให้เป็น เป็นเหมือน สระน้ำที่สวยๆนะให้เป็นเหมือนรีสอร์ทได้นะครับแล้วเอาดินส่วนหนึ่งนะมาปรับที่นะ ภาษาเหนือเรียกว่าเอามันยำมันนะ เขาเรียกว่าเอามันยำมันนะก็เท่ากับว่าเราแทบจะไม่ต้องเสียต้นทุนในการถมที่เลยนะครับเราก็จะได้ที่ดินมาแล้วก็พร้อมกับสระน้ำสวยๆนะครับเอาน้ำไว้ใช้ ปลูกต้นมงต้นไม้เลี้ยงปลาได้นะครับนี่ฮะเทคนิคหนึ่งนะเทคนิคหนึ่งอ่ะโอเคไปดูที่กันต่อนะผมตอนนี้ผมเดินเข้ามาจนสุดที่แล้วนะครับ อ่าข้างหลังนะข้างหลัง ที่มันจะเป็นลักษณะแคบเข้ามานะ สิบลงไปเจ็ดนะจะเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็แคบเข้ามานะ จริงๆนะคนทำบ้านขายหรือคน จะปลูกบ้านเนี่ยมันสามารถออกแบบตามพื้นที่ได้หมดนะอยู่ที่สถาปนิกหรือว่าสถาปนิกนะครับ นะทุกวันนี้ก็หนักไปทางสถาปนิกนะเพราะว่าไม่ค่อยจะอยากจ่ายค่าแบบเท่าไหร่นะ <laughs> อันนี้ล้อเล่นเนาะโอเค ใครที่พอไหวนะครับใครที่พอไหวนะที่ดินแปลงนี้ มาเอาเก็บไว้เลยนะครับ เจ็ดพัน นะครับ ตารางวาละ เจ็ดพัน นะถ้าต่อรองกันได้น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆนะครับ เจ็ดพัน ต้นๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ไกลเมืองมากนะครับการเดินทางก็สะดวกอยู่นะครับในถ้ามาทาง ต้นยางนะถ้ามาทางเส้นต้นยางก็จะรถติดนะครับค่อนข้างรถติดแต่ผมแนะนำนะถ้าจะเดินทางจากในเมืองมาก็มาทางซูเปอร์ดีกว่านะครับ จากซูเปอร์เข้ามาแค่หนึ่งกิโลครึ่งเองนะครับใครพอมีทุนก็มาเก็บไว้ได้นะครับก็ผมถ้าติดต่อมาก็ผมจะให้คุยกับเจ้าของที่โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านผมนะ ไม่ผ่านผมแต่ผมผมจะสกรีนให้เจ้าของที่นะเพราะว่าบางทีเอาเบอร์เจ้าของที่ลงไปแล้วมันจะมีลักษณะของสแกมเมอร์นะโทรหาเขานะผมก็จะใช้เบอร์ผมสกรีนก่อนนะแต่ผมจะใช้เบอร์ผมสกรีนก่อนให้เจ้าของที่นะครับโอเคครับถ้าเจ้าของที่คนไหนนะครับที่ต้องการที่จะขายที่จริงๆนะครับขอเป็นเจ้าของที่นะผมต้องการขายราคาเจ้าของที่เท่านั้นนะครับแล้วก็เดือดร้อนนะเดือดร้อนต้องการใช้เงินจริงๆนะแล้วขายที่ที่แบบราคาไม่ใช่ว่าจะหวังฟันกำไรจนเอารวยเลยนะครับก็คือต้องการใช้เงินจากการขายที่ตัวเองเนี่ย ติดต่อเข้ามาได้ผมรีวิวให้ฟรีนะไม่มีค่านายหน้านะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับในตัวใกล้ๆตัวเมืองนะ ถ้าเป็นห่างไกลนะผมขอค่าเดินทางนิดหน่อยก็พอแล้วนะครับช่วงนี้ช่วยกันเนาะช่วงนี้ช่วยกันนะครับทุกคนค่อนข้างลำบากนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับที่ทุกวันนี้เดือดร้อนนะมีปัญหาแน่นอนเรื่องเงินนะครับ โอเคแล้วก็มันเป็นโอกาสของนายทุนนะเป็นโอกาสของคนมีเงินนะผมว่ามันลงมานานละ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันลงมานานแล้วลงมาเป็นสิบ สิบปีแล้วผมว่าเดี๋ยวมันก็จะช้อนขึ้นของมันเองนะครับ มันเป็น ลักษณะคล้ายๆหุ้นวัฏจักรนะอสังหานี่มันเป็นลักษณะคล้ายๆหุ้นวัฏจักรนะเป็นธุรกิจที่ มีความปลอดภัยอยู่นะครับ เขาเรียกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยนะ แต่ว่าสภาพคล่องค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าถ้านะมันปลอดภัยเฉพาะคนที่มีเงินสดนะ กู้มาเนี่ยอันตราย โอเค ผมฝากไว้แค่นี้นะ ใครอยากจะให้ผมไปรีวิวติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะโอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ